ปัญหาที่พวกเราจะต้องร่วมมือกัน เมื่อสองวันที่แล้วนะครับ ก็ไปรับนโยบายจากนาย <coughs> มีท่านนายอำเภอ ประชุมที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลหุนหาญ ให้แนวนโยบายในการปฏิบัติ ให้แต่ละส่วน ถ้าในส่วนของอสมนะครับ ส่งรายชื่อ ผู้ มีความพร้อมในการที่จะฉีดวัคซีน ใน ให้รพสตนะครับ ซึ่ง ตำบลกระวาดของเรานั้นมีอยู่สองที่นะครับ ตามที่ขึ้นต้นสังกัด ในส่วนของท้องถิ่น ส่งที่นายอำเภออย่างเดียวนะครับ เมื่อวานผมได้รับประสานจาก ท่านปลัด บอกว่า เชิญ เข้าไปวันอังคาร เพื่อที่จะ ฉีดวัคซีน ผมเลยถามท่านปลัด นะครับ ว่าไอ้กรณีอย่างนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือ เขาเรียกว่ามีความพร้อม มีความพร้อมในการฉีด มีความสมัครใจ ในบางส่วนนี้นะครับ ที่ฉีดไม่ได้ ก็จะเป็นในส่วนของ อาจจะมี คุณหมอของเรานะครับคอยสกรีน พรุ่งนี้ก็จะรู้กันว่าในส่วนของ ผู้นำ หก เทศบาล เป็นนายกใหม่ จะต้องนำร่องนะครับ
กำนันทุกตำบลด้วยพรุ่งนี้
ท่านกำนันด้วยนะครับ ก็เสี่ยงดวงกัน
ไม่ต้องเสี่ยงหรอกครับวัดเลย
ก็ยินดีนะครับ ในส่วนของผมก็ยินดี
เสี่ยงดวงเลย
หากว่าคุณหมอบอกว่าฉีดได้ก็จะฉีด
คือฟังน่ากลัว เสี่ยงดวงเลยน่ากลัว
เพราะตนเองก็มีเขาเรียกว่าโซนในกลุ่มของผู้ มีโรคประจำตัว นะครับ ท่านใดมีโรคประจำตัวก็จะไปแจ้งที่ บริเวณที่เขาคัดกรองนะครับ ไปรายงานตัว ซึ่งรายละเอียดต่างๆนะครับ ให้ทางผู้อำนวยการสุเวช นะครับ ได้ นำเรียน ที่ประชุมนะครับ ทราบในรายละเอียดต่อไป เรียนเชิญครับ
สำหรับ การประชุมการประชุมวันนี้นะครับก็มีเรื่องเร่งด่วนนะครับที่จะ ที่จะนำเรียนนะครับ ทุกท่านในที่ประชุมนะครับแต่ก่อนที่จะ ถึง แนวทางแนวนโยบายที่จะสานต่อจาก ทางทีมในระดับ อำเภอนะครับก็จะขอนำเรียนเกี่ยวกับสถานการณ์ ของโรคโควิด สิบเก้า นะครับในระดับ อำเภอขุนหาญของเรานะครับ ซึ่งสถานการณ์ต่างๆเนี่ยผมจะนำเรียนเข้าในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มของโควิด สิบเก้า ของตำบลกะวันของเรานะครับ มีท่านใดยังไม่เข้ากลุ่มไหมครับ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าหมดแล้ว เชิญท่านนายก
น่าจะเข้าหมดแล้วมั้ง
เข้าร่วมด้วยเชิญแล้วใช่ไหมครับ
ยัง
ยังนะครับ คงจะต้องเชิญท่านนายกเข้าร่วมกลุ่มด้วยนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญเข้ากลุ่มเป็นกลุ่มโควิด สิบเก้า ของตำบลกะวันของเรานะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับ ก็ผู้ป่วยอยู่ที่ สิบ รายนะครับ สิบ ราย คงจะเอาในระดับตำบลของเราเลยนะครับ เอาอำเภอของเรานะครับ สิบ รายรักษาหายทั้ง สิบ รายนะครับ สำหรับผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยโควิดนะครับ หรือว่ากลุ่มเสี่ยงสูงนะครับ รายใหม่นะครับ อันนี้ข้อมูลวันที่ สิบเจ็ด พฤษภานะครับ สามสิบหก รายนะครับ รอฟังผลทั้ง สามสิบหก รายนะครับ สะสมก็ สามร้อยเก้าสิบสาม นี่คือผู้เสี่ยงสูงนะครับ แล้วก็กลุ่มที่เดินทางเข้ามาเสี่ยงสูงนะครับ มาจาก ห้าสิบเอ็ด จังหวัด แต่ก่อนมันเท่าไหร่ครับ สิบแปด จังหวัด เดี๋ยวนี้ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านก็อัปเดตข้อมูลด้วยนะครับ เป็น ห้าสิบเอ็ด จังหวัดนะครับ รายใหม่ที่เดินทางเข้ามาในอำเภอขุนหาญของเราในวันนี้ สี่สิบสี่ รายนะครับ แล้วก็สะสมนี่ ห้าพันหนึ่ง คนนะครับ สำหรับข้อมูลที่ท่านผู้ใหญ่พิษถามว่าเกี่ยวกับอยู่บ้านทับทิมสยามศูนย์เจ็ด แล้วก็หลายคนที่ที่สอบถามมาว่ามีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ไหม ตอนนี้ยังไม่มีรายงานนะครับ ส่วนถ้ามีรายงานยังไงก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ยังไม่ทางอำเภอยังไม่แจ้งนะครับ ศูนย์หก ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ ศูนย์เจ็ด เนาะ โอเค <laughs> เพราะว่าผมเองก็ยังไม่ทราบข้อมูลตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็ยังไม่พบรายงานนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมก็เข้าไปชม
ศูนย์
conference นะครับ
ศูนย์หกไหนนู่น
ศูนย์หก ก็จะอยู่ขุขันธ์นะครับ ศูนย์เจ็ด จะเป็นขุนหาญนะครับ
เอาแล้วทำไมทั้งนี้รายงาน
สงสัยฟังกันมาผิดเนาะ ประมาณนี้นะครับ
<laughs>
นี่แหละครับ ข้อมูลข่าวสารเนี่ยต้องฟังให้ให้แน่นอนก่อนค่อยแชร์นะครับ อย่าเพิ่งแชร์ไป
ทั้งนี้รายงานแล้วก็ตกใจแค่เห็นอู
เลยๆนะครับ ครับผม
ผู้ใหญ่ศูนย์เจ็ด
ก็สำหรับจังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับ ทุกท่านก็คงจะรู้นะครับ ว่ามีการเสียชีวิตแล้วหนึ่งรายนะครับ ซึ่งเราไม่อยากให้มีเนาะ แล้วก็ฟังข่าวเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ ยี่สิบห้ารายนะครับ แล้วก็พบผู้ป่วยรายใหม่อีก เก้าพัน กว่ารายครับ วันเดียวเมื่อเช้าฟังข่าวนะครับ ท่านนายกนะครับ ก็ส่วนหนึ่งคลัสเตอร์นี้ก็จะมาจากเรือนจำนะครับ
สีสีสีรัฐ
ก็ไม่รู้ว่าส่วนไหนพาเข้าไปติดในเรือนจำนะครับสภาพการอยู่ในเรือนจำเองผมก็ไม่เคยมีประวัติที่จะเข้าไปแม้กระทั่งเข้าไปเยี่ยมนะครับ
คลัสเตอร์เดียวสิบแปดราย ผู้ใหญ่ธรรมดาเลย น่าจะกันทะล่ม
ไม่เคยนะครับ ก็ติดกันนะครับเรือนจำเก้าพัน
มาจากกันทะล่ม ต่อกันเลย
วันนี้เก้าพันกว่านะครับ ทีนี้มาดูในตำบลกะหวันของเรานะครับตำบลกะหวันของเราไม่พบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับ แต่มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงซึ่งซึ่งพ้นระยะแล้ว แล้วก็เราไปตรวจตรวจผลแล้วนะครับ ทั้งสองรอบนะครับ ไม่มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในตำบลกะหวันของเรานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่ที่หมู่สามบ้านลาหารเนาะท่านผู้ใหญ่นะครับ ก็จะตรวจกันอยู่สองคนนะครับ ตรงนี้ก็ครบ สิบสี่ วันถือว่าปลอดภัยนะครับ แล้วก็เราคอยหาข้อมูลไม่ได้นะครับ ว่าใครเป็นใครจากไหนนะครับ แล้วก็นับไปเลย สิบสี่ วันนะครับ มาวันนี้กักตัววันนี้นับไปเลย สิบสี่ วัน ว่าวันไหนพ้นระยะนะครับ ตรงนี้ก็เขียนอย่าลืมอย่าลืมทะเบียนนะครับทำทะเบียนคุมด้วยนะครับ แล้วก็บางท่านบางคนก็ถามมาว่ากักกันตัวแล้วแต่เขาไม่ปฏิบัติตามทำยังไงนะครับ อันดับแรกก็เตือนกันก่อนครับ ตักเตือนกันก่อนนะครับ เตือนด้วยวาจาเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ทำตามอีกนะครับ มันก็มีกฎหมายที่มาบังคับใช้อยู่นะครับ พรบโรคติดต่อนะครับ ตรงนี้ถ้าเราแจ้งความไปท่านที่ไม่ได้ปฏิบัติตามก็ถูกจับนะครับ ถูกปรับด้วยนะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับ ตรงนี้มีมีบทลงโทษชัดเจนอยู่นะครับ แล้วก็ หลังๆมาผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าถ้าดูในต่างประเทศนี่อย่างยกตัวอย่างอินเดียนะครับ อินเดียเอาไม่อยู่ครับ ก็เลยตายเยอะ นะครับ บุกไอจำนวนประชากรเขาก็เยอะเหมือนกันประกอบกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ความเชื่อต่างๆ ในอินเดีย ไม่ต้องว่าหาเตียงที่จะรักษานะครับ ตอนนี้ที่จะเผาก็ทั้งยากเนาะ หลายๆท่านก็ดูในในคลิปนะครับที่ส่งมานะครับ อันนี้ก็คือสถานการณ์ ของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็เมื่อวานผมอ่านในไลน์ที่ที่ในอ่านที่ที่ในในกลุ่มโควิดนะครับ ที่ส่งมาก็จะมีอยู่ที่ศรีรัตนะ ยี่สิบรายเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ไปซื้อของมาจากจากไออำเภอกันทรม ซึ่ง ระบาด ระบาดมากเลยนะครับ อยู่ที่กันทรมอันดับหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษเลยก็ติดมานะครับ มาขายของอยู่ที่บ้านตูมอำเภอศรีรัตนะนะครับ ตรงนี้เขาคัดคนเข้าที่ว่าเสี่ยงสูงเข้าไปนี่ประมาณสามร้อยรายนี่เจออยู่ยี่สิบ นะครับยี่สิบรายนอกนั้นก็ เขาเตรียมข้อมูลไว้ลองลองว่าถ้าเกิดว่าตรวจมาพบแล้วมาเจอคนที่เคยเป็นเสี่ยง เสี่ยงต่ำนะครับ ที่อยู่ด้วยกันกับคนที่เป็นเสี่ยงสูงผลผลตรวจกับคนเสี่ยงสูง คนที่คนที่สัมผัสกับคนเสี่ยงสูง แล้วก็ผลตรวจเป็นผู้ป่วย เพราะฉะนั้นคนที่เสี่ยงต่ำแต่ก่อนจะเป็นยังไงครับ จะกลายเป็นยังไงครับ เสี่ยงสูงทันทีเลยใช่ไหมครับ มันเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ต้องตรวจทุกรายนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ขุนหาญของเราก็ตอนนี้ควบคุมโรคได้ดีอยู่นะครับ มีสิบรายอยู่ที่ตำบลโพวง ตำบลไพรตอนนี้คุมอยู่เลย สิบสี่ วันแล้วนะครับ ก็เฝ้าระวังช่วยกันนะครับ ที่ที่จะไม่ให้มีโรคขึ้นมาอีกนะครับ ที่สำคัญนะครับ โรคมันไม่ได้เกิดขึ้นเองนะครับ มีการนำมานะครับ โดยเฉพาะคนที่เดินทางนะครับ เดินทางมาจากจังหวัดเสี่ยง หรืออำเภอที่เสี่ยงนี่แหละครับ ไปมาหาสู่กันนี่แหละครับ แล้วก็จังหวัดเองนะครับ มีคำสั่งห้ามข้าราชการออกนอกพื้นที่เลยนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆต้องขออนุญาตนะครับ ตรงนี้นะครับคำสั่งของจังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับ แล้วก็เคอร์ฟิวต่างๆ ท่านผู้นำคงจะรู้จะทราบนะครับว่า ห้าทุ่มถึงตีสี่ใช่ไหมครับ ห้ามออกนอกเคหสถานเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็พวกอาหารการกินร้านค้าร้านเครื่องดื่มอะไรต่างๆ นี่ก็ขอให้ปิดหมดนะครับ ทีนี้นะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ก็มีมาแล้วนะครับ ได้เรียนให้ทราบไปแล้วนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับกับผมเองนะครับ ซึ่งเป็นคณะกรรมการ อี โอ ซี ในระดับอำเภอท่านกำนันท่านนายกนะครับ ได้เข้าประชุมนะครับ ได้เข้าประชุมคณะกรรมการควบคุมป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ในระดับอำเภอขุนหาญของเรานะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็พูดง่ายๆว่าหลังจากที่เราดำเนินการเกี่ยวกับ ดี เอ็ม เอช ที ที นะครับ ก็คือมาตรการในการควบคุมป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะครับ หนึ่งก็คือ D ก็คือเว้นระยะนะครับ การนั่งนี่เว้นระยะอย่างต่ำก็หนึ่งเมตรถึงสองเมตรนะครับ เว้นระยะห่างนะครับ พวกเรานั่งได้ไหมครับ <laughs> ต้องสวมแมสนะครับ สอง สวมแมสนะครับ H ก็คือ hand คือล้างมือนะครับ ล้างมือให้สะอาด ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับ เจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ แล้วก็ T ก็คืออุณหภูมินะครับ วัดอุณหภูมิก่อนจะเข้างานอะไรต่างๆนะครับ ยิ่ง แล้วก็งานต่างๆในอำเภอของเรานี่งดจัดเลยนะครับ ยกเว้นอย่างเดียวก็คืองานงานศพนะครับ งานศพซึ่งเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าวันไหนอะไรยังไงนะครับ ถ้ามันก็ต้องจำเป็นก็ต้องจัด แล้วก็ก็ต้องเวลาจัดก็ต้องดำเนินการตามมาตรการนะครับ ดี เอ็ม เอช ที ที นะครับ นอกนั้นก็ไทยชนะนะครับ ทุกคนต้องต้องดาวน์โหลดเว็บไอตัวไอไทยชนะมาแล้วก็กรอกข้อมูลนะครับ ซึ่งไทยชนะนี่จะรู้ไทม์ไลน์ของเราว่าเราไปไหนมาไหนหมดเลยนะครับ ก็จะหมายถึงว่าคล้ายๆว่าถ้าเราเปิด จี พี เอส เราจะรู้เลยตัวนั้นนะครับ จะเป็นตัวจับว่าเราไปไหนมาไหนบ้างนะครับ โกหกไม่ได้นะครับ มันจะไปตามโทรศัพท์ของเรา วันนี้ไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะครับ นี่แหละครับถึงว่าถ้าตัวนี้จับปั๊บนี่ บางคนไปร้านอาหารนี่แม่บ้านรู้เลยนะครับ รู้ไทม์ไลน์ตัวเองเลยนะครับ จะไปโกหกก็ไม่ได้นะครับ ว่าจะไปดำนาดำนา เอ้าทำไมอยู่กันทะลักอะไรอย่างนี้นะครับ มันจะรู้ทันทีนะครับ ก็นะครับ หลังจากดำเนินการตาม ดี เอ็ม เอช ที แล้วก็ยังไม่เพียงพอนะครับ ตอนนี้นะครับ สถานการณ์ผู้ป่วยโควิดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทุกทีแล้วก็อัตราการตายก็สูงนะครับถึงป่วยก็ไม่ป่วยรุนแรงถึงขนาดที่ต้องใช้เครื่องออกซิเจนนะครับถ้าเรามานึกดูภาพว่าต่างคนต่างป่วยป่วยป่วยมากเครื่องออกซิเจนไม่พอกันแน่นอนมันจะเป็นเหมือนอินเดียซึ่งการแพทย์ไม่เพียงพอแล้วท่านก็เสี่ยงที่จะตายมากรู้นะครับว่าเชื้อมันลงไปที่ปอดนะครับไม่มีอากาศหายใจออกซิเจนหายใจก็คือตายนั่นแหละครับทีนี้ในกลุ่มผู้สูงอายุได้เหมือนที่ผมแจ้งไปแล้วนะครับผู้มีโรคประจำตัวเจ็ดกลุ่มโรคนะครับในส่วนของรพสตกันจดอันนี้เขาไม่แยกเขาไม่ได้รวมตำบลมาจะมีข้อมูลรวมตำบลอยู่นะครับตรงนี้เขาแยกเป็นรพสตมานะครับเจ็ดกลุ่มโรคก็คือผู้ป่วยเรื้อรังนั่นแหละครับโรคต่างๆนั่นแหละครับกันจดกลุ่มเป้าหมายเจ็ดกลุ่มโรคนี่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่รายนะครับประสงค์ที่แจ้งเข้ามาแล้วสิบหกรายนะครับสิบหกรายเท่านั้นนะครับท่านผู้ใหญ่จิตแจ้งเข้ามาหรือยังครับ
อสมแจ้งให้แล้ว
แจ้งให้แล้ว
อสมไม่กล้าฉีดเอง
เอา
เมียผู้ช่วยอ้วนไม่กล้าฉีด
อสมยังไม่ถึงคิวอสมก็จะรัดพรุ่งนี้แหละครับ
เขาสละสิทธิ์นั่นกลัวตายเมียผู้ช่วยอ้วนส่งไปแล้ว
ในส่วนของรพสตบ้านโพน้อยท่านผู้ใหญ่จิตก็อยู่ในกลุ่มของผู้นำอยู่นะครับตรงนี้นะครับ
เจ็ดโรคด้วยเลย
เจ็ดโรคด้วย ไม่เป็นไรนะครับก็ได้ฉีดแน่นอนนะครับโพน้อยนี่หนึ่งร้อยหกสิบแปดประสงค์ที่ที่แจ้งเข้ามานี่สามรายเท่านั้น ในส่วนของรพสตโพน้อยนะครับ
กำนันคนหนึ่ง
ท่านกำนันอยู่ในเขตกลุ่มโรคอยู่
สละสิทธิ์
ท่านกำนันจะฉีดพรุ่งนี้นะครับกับท่านนายกนะครับมาดูอันนี้ก็คือกลุ่มที่จะฉีดในระดับต้นๆนะครับก็จองฉีดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ทั้งสองกลุ่มนะครับสามกลุ่มไปแล้วนี่นะครับในส่วนของกันจดจะได้ที่
กลุ่มสละสิทธิ์
สามสิบสองจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เกี่ยวกับที่จองมีความประสงค์ที่จะฉีดนะครับในกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มกลุ่มโรคประจำตัวเจ็ดกลุ่มโรคนะครับ
คือพฤก
ในส่วนของรพสตโพน้อยจะอยู่ที่ สิบสี่จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือจำนวนที่ลงทะเบียนประสงค์ที่จะฉีดวัคซีนนะครับทีนี้มาวันนี้นะครับทางอำเภอก็เลยมีนโยบายนะครับที่จะขอความร่วมมือแหละครับว่าทำยังไงล่ะครับจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่นะครับ
อืม
วัคซีนตอนนี้นะครับหลายคนหลายท่านหลังจากที่มีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าใครไม่ฉีดก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วล่ะครับก็อยากจะให้ฝากทางท่านผู้นำชุมชนนี่แหละครับได้ไปประชาสัมพันธ์ไปให้ความรู้นะครับร่วมกับทีมอสมซึ่งอสมผมก็จะจะประสานแล้วก็จะเชิญประธานมาคุยอีกรอบหนึ่งที่จะทำงานร่วมกันกับทางท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับในการที่จะจะ ทำทะเบียนนะครับผู้ที่มีความประสงค์จะฉีดวัคซีน ซึ่ง สิบแปด ปีขึ้นไปพูดง่ายๆนะครับ กลุ่มผู้สูงอายุก็โอเคแล้วต้องไปคุยกับคนที่ยังไม่ได้ประสงค์ที่จะฉีดนี่แหละครับผู้สูงอายุอยากให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจ็ดกลุ่มโรคอยากให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าท่านนี่พูดง่ายๆว่าร่างกายภูมิคุ้มกันจะไม่เหมือนคนอื่นเขา สิบแปด ปีอย่างคนหนุ่มเขายังมีภูมิคุ้มกันที่ดีอยู่นะครับยิ่งถ้าเรามีโรคแล้วก็ผู้สูงอายุที่ซึ่งอายุมากขึ้นนี่ภูมิคุ้มกันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่เวลาป่วยนะครับมันก็จะป่วยแบบรุนแรงนะครับซึ่งอาจจะส่งถึงเสียชีวิตได้นะครับก็เลยว่า อยากให้ทางผู้นำชุมชนเนี่ยแหละครับได้ พูดง่ายๆก็คือว่าไปสร้างแรงจูงใจไปสร้างทักษะในการโน้มน้าวใจ นะครับสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชนของเรานะครับที่จะมาฉีดวัคซีน ยืนยันมาแล้วนะครับว่าผลข้างเคียงนิดเดียวนะครับที่เห็นมาแล้วนะครับอาจจะเป็นข่าวที่ลืออะไรออกมาก็ ไม่ต้องไปตระหนักถึงขนาดนั้นนะครับ อำเภอของเราก็ฉีดกันไปแล้ว หลาย ไอ้นั่นอยู่นะครับขออนุญาตรับโทรศัพท์ก่อน ฮัลโหลครับ